ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปอำเภอสวนผึ้งกันนะครับ ไปแบบ one day trip
Wow.
ตอนนี้เราก็มาถึง บ้านห้วยน้ำใสแล้วนะครับอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี บรรยากาศดีมากเป็นแบบเสียงน้ำจากธรรมชาติเลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวิวของร้านกาแฟ Coffee Mate นะครับ ในหมู่บ้านห้วยน้ำใสอำเภอสวนผึ้ง อันนี้จะเป็นโดนัทมอญครับ น่ากินมากครับ ระหว่างทางนี้ที่เห็นนักท่องเที่ยวนั่งอยู่คือรอพระเดินลงมาบิณฑบาตนะครับ ส่วนพวกเราก็จะเดินเข้าไปในหมู่บ้านก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยลงมารอตรงที่จุดใส่บาตร
ตรงนี้สวยกว่า
เสร็จจากใส่บาตรแล้วเราก็มาหากาแฟกินกันริมลำธารในหมู่บ้านครับ ก็เตรียมตัวออกจากหมู่บ้านเพื่อไปยังสถานที่ต่อไปครับ ซาเล้งที่เห็นนี่เขาไว้พานักท่องเที่ยวนั่งเข้าไปในหมู่บ้านนะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางกลับขากลับเราจะไปแวะทานอาหารกันที่ครัวตะนาวศรีครับ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ ครัวตะนาวศรี2อำเภอสวนผึ้ง ร้านนี้สายอาหารป่าห้ามพลาดครับ เด็ดมากครับ ตอนนี้เราก็ได้เดินทาง กลับบ้านกันแล้วนะครับ
เข้าไปข้างหน้า
ระหว่างทางก็แวะชมวิวข้างทางกันก่อนนะครับ
มันเข้าข้างหน้าไหมอ่ะ มันเข้าข้างหน้าข้างล่างไหมอ่ะ
บรรยากาศรีสอร์ทสวยๆของสวนผึ้ง อันนี้ก็เป็นThe Scenery Vintage Farm ครับ ข้างกับ
ฮะ
เราก็ไม่ได้เข้าหรอกครับ
ไปมา
มาแวะถ่ายรูปแล้วก็ออกเดินทางต่อ
ถ่ายรูปตรงเดียวแหละ
ก็เรียงมันก็แบบ
<laughs>